มโนรา แม่ป่าไม่ปลัดปลึง แล้วสิลูกศิษย์โนราเดิน กาดุยเคยเดินมานี่ แม่ลืมลูกเป็นสี คืนนี้เสียแล้วมึง แม่ลืมแล้วมึง กรรมการอย่าถือใจ นี่เป็นสีปลาไส้ เขาชื่อไรไม่รู้จัก อไล่คนวันนี้ เมื่อเป็นสีมาถึง โอ้น้ำใจท่านซาบซึ้ง แล้วสีก้าวมาพึงรัก โอ้พ่อเอ๋ยมาพึงรัก โอ้ท่านยังเกี้ยวยังคง เจ้าลุงทองแม่ยังรัก เชิญนางกันโนสักพัก แล้วถ้ายังรักโนรา เราก็มันหยุดตกแล้ว ส่งเสียงแจวกับกัน สิยืนบริการ ยืนกับการกันลาวนะ โอ้ยืนกับการกันลาวนะ แล้วเอ็นพี่น้องยังนางนะกวังโนราให้แม่ป่าชมสิ้น โอ้ยาได้ที่เมืองคอน โอ้แล้วว่า โอ้ รักนาน้องงาม โอ้งามเอ้ยงามข้าเอ้ย ค่ะ <laughs> คืนนี้เราขับเสียงแข่งกันนะคะกับข้างล่างนู้น <laughs> ดังดีจัง <laughs> ค่ะก่อนอื่น10 นิ้วราศีก็ขอกราบนมัสการ ดวงวิญญาณของพ่อท่านคลิงนะคะซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดลุงทองให้พ่อแม่พี่น้อง บ้านแขหรือบ้านไกลได้นับถือสักการะบูชานะคะคืนนี้โนรามาในดินกินในที่ของท่านอีกครั้งหนึ่งข้อเดชาบารมีของท่านปกปักรักษาไม่ว่าเราเป็นซี่จะเดินทางไปแสดงที่ไหนขอให้ปลอดภัยทุกสิ่งทุกประการนะคะแล้วข้อเดชาบารมีดวงวิญญาณของท่านช่วยดลบันดาลให้เราเป็นซี่ แสดงที่ไหนก็ให้ดีไปทุกทีนะคะอย่าให้มีสิ่งขัดข้องอะไรทุกๆสิ่งทุกประการนะคะ และก็กราบขอบพระคุณไปยังนายห้างราตานีนะคะคือโกจงหรือว่าคุณสุภาพของเรานะคะเป็นคนโทรศัพท์ให้เราเป็นซี่มาแสดงที่นี่ในคืนนี้นะคะ ฐานเป็นคนที่มีน้ำใจกันมากเคยพึ่งพาใส่กับโนราเป็นซี่กันอยู่ตลอดนะคะเสียงว่าวันคืนนี้ฝนตกคนน้อยถ้าเอากลางวันสักพักได้ไหมชาติว่ากันแล้วแต่กูจงเล็กเรียกกันเล่ได้ใครว่าโนรารำกลางวันแล้วในตบมือเลยที่ค่ะ <laughs> ตบกันจังในดูก็ไม่ใจเสียเบียกันเองนี่ กามากันแล้วนะแม่นะยับมาเลยทำไมอย่างกี่คนยับหมายแม่ชาตินี่ตัวเดียวอ่ะ <laughs> แม่ ลูกของใจจังเสีย ว่างนี้ไม่เบียมาเยี่ยมเลยเขียนจดหมาย งานไม่ได้เคลียร์เบียร์ไม่จ่าย แม่รู้มั่งไหม ลูกอยู่ไกลคิดถึงเหลือเกิน พ่อตา <laughs> การองไอโรอนุรักษ์ที่ยังคิดถึงพ่อแม่พี่น้องชาวลุงทองกันทุกๆท่านนะคะถ้ายังคิดถึงและยังรักเราเป็นซี่นะคะเมื่อที่เราเป็นซี่รักพ่อแม่พี่น้องที่นี่ก็ขอเชิญนะคะให้พ่อแม่พี่น้องยับมาข้างหน้านี้กันเลยถึงเราได้เล่นในร้อยๆต่อเดียวนะคะค่ะหนังไหนไม่ใช่มีฝนแล้วไม่ต้องกลัวเป็นวัดไหมต่อเช้าถ้าแม่เป็นวัดเรื่องมาเล่นโนราคืนนี้ให้ไหนห้างไอ้คิวที่มีเดียซื้อยาแกวัดแจกกันนะคะ <laughs> ค่ะต่อเช้ามารับยาวัดได้เลยจากคุณอนุชิตสกุณามนนะคะ มาทำเม เสียงว่าแจกยาวัดแล้วก็แจกผ้าถุงขนปืนถ้าใครมานั่งข้างหน้านี้ มาตาไม่เอาผ้าถุงไหนอ่าง <laughs> กะทีนี้กะ เห็นพ่อแม่มานั่งเลยทราบว่ามันมีกำลังใจเล่นนักคิดเอาตีโมงนะม้อยเดียวรายนาแต่ต้องซ้ำคำปุดปุดก็ มาทำไมนี่เริ่มควัดแล้วนี่ โอวาเวเอ้ย
โอ้
ค่ะ
ย
พอทานกลิ้งนอนกว้างอยู่พอนะอย่าเตียวยกขึ้นมาแล้ว ยกขึ้นเลยเราวิ่งกันร้อยต่อเดียว โอเวแล้วแม่นามันเวเว
โอ้ เอ้ยเวเว
และโนเวนี้มันเวลาเฮ้อป่านี้มันเวลา
เวลา
นี่เป็นที่มาถึงแล
โน้
ว
เวลาเป็นสีมาตึงเลว
ทำปลื้มแม่เอ่ยสิเป็นโนราเล่า
อ๋อเจ้า สีเป็นโนรา
เป็นสีโนราและยืนการรัดนาอยู่แจวแจ
โนรา อ๋อ
ว
เอ้ยโนรายืนกาตัดนาอยู่เจเจ
โนพอทานกลิ่งพอมาถึงแล้วโน
ว อ๋อเอ้ยมาตึงเลว
พอมาถึงแล้ว
ตึงเลว
ลูกแก้วจะรำให้พอด
โอโป มาตึงเลวลูกแก้วจะรำไม่โปด
ู แต่งตัวแล้วโน้ไอ้มันเลือกมันลากคุณแม่
ู โอ้ เอ้ยเจ้า
นะ แต่งตัวให้เลือกลาก
เลือกลาก
เรามาไหว้ขามากขาพล
โอโน
ู
แต่เลือกลากรำไหว้ขามากขาพล
เป็นสีจะรำไม่พอทานกลิ่งแกด
ู โอู้เอ้ยไงโปทานด
รำไมู้เช้าลุงทองเขาดูให้ลุดขาแกงหมูกับมากัน
เขาดู โอ้เอ้ยไงตาดูลุดขาแกงมูกำมาการ
โอวัดลุงทองที่นี
โอ้
่
เอ้ยลุงตรงที่นี่
แม่ ลุงทองที่นี่กาโนราเป็นสีมันเคยปั้น
ที่นี่ โอโน ที่นี่โนราเป็นสีมันเคยผ่าน
ออกกลับแม่แม่มาแลตั้งนาน
โอเมเลตั้งนาน
แม่เสื้อลายแม่มานาน
มานาน
เป็นสีกับกาละแม่ไม่ผ่านไป
โอ้เอ้ยมาตั้งนานสีกับการแม่ไม่ปานเปย
และโนแม่ชวนผักพวกมานั่งใส่หมวกสะดวกใหญ
โอ้เอ้ยช่วนปากปวกหนังเสยหมวกสะดวกเย้ย
สีขาวสีดำใส่เสื้อแม่สีนำไว้ไปแม่
วายตะนงโดมาวายเปย
นะ แม่ขาวดำนำไว้ไป
วายเปย
นั่งอย่าไปไหนนั่งให้นานนาน
โอ้เอ้ยแม่เอ้ยนั่งให้นานนานอย่าเปยเนยนั่งให้นานนาน
แล้วส่งเสียงแจวข้าวแก้ว
แลตาเทียงเจวก้าวเกว
ไอ้ข้าวแก้ว
เกว
กราบพี่หมอดูมานั่งมองฉัน
โอ้เอ้ยก้าวเกวกราปีโมดูนางเลจาน
และโนกอดมือถือบริการพี่หล วงนะ
อ๋อ เอ้ยตื้อบริการ
ถือบริการ
บริการ
ที่คอยกับการคือในวันใจ
อ๋อเอ้ยบริการสี่กับขันในบ้านเจย
แล้วตามพี่น้องลุงทองติลนีคุณแม่เอ๋ย
อ๋อเจ้าเออตินนี่
แม่เอ๋ยตามเจ้าติลนีหมอดูคุณพี่แกชื่อไร
อ๋อเอ้ยตามเจ้าตินนี่หมอดูคุณปีแกชื่อเลย
เสียงว่าชื่อประคองกะสีรองกลับไปพี่ล่วงนะ
อ๋อเออพระโคงสีกุกระเปย
สีรองกลับไป
กระเปย
บ้านอยู่ที่ไหนพี่ตั้งใจมา
อ๋อ เอ้ยแหลกระเปยบ้านอยู่ที่ไหนที่ตั้งเจยมา
และโนวายพี่ประคองเสียงว่าอยู่ลุงทองนะพี่คองนะ
อ๋อเอ้ยปีปลาโคงเสียงว่าอยู่ลุงทองนะปีโคงนะ
ยังรักยังคองนางมองโนราพี่ล่วงเอ
อ๋อเอ้ยมโนราเจ้าเออม
่ ย นางมองโนรา
โนรา
และตาพี่ของข้าไม่จากไป
อ๋อ เอ้ยมองโนราปีโคงกาไม่จากเปย
เป็นที่ขอบคุณจังเสียไม่รู้ว่าเมียแกคนไหน
อ๋อ เอ้ยก็ปุ่นจางเสียไม่รู้ว่าเมียแกคนไหน
เสียงว่าไม่ได้มาพี่ล่วงสีบูชาไว้ไป
อ๋อ
ล่วงนะ
เอ้ยไหวเปย
เสียงว่าไม่มาบูชาไว้ไปแล้วตั้งใจลองดูนูบูชา
อ๋อ เอ้ยและบูชาตั้งใจลองดูนูบูชา
เป็นสีออกรำควายควายคุณแม่เอ๋ย
และตาอกรำควายควาย
และนอกรำควายควาย
ควายควาย
กราบแม่เสื้อลายเสียกันนะ
อ๋อ เอ้ยรำควายควายกราบเมเสื้อลายเสียกันหน้า
ตั้งปีเสื้อดำดูสีดำโนราพี่เศร้านะ
อ๋อ เจ้าเอ้ยรำโนรา
โน สีดำโนรา
โนรา
เป็นสีบอกว่าขอบคุณ
อ๋อเอ้ยรำโนราสีโบกว่าโกบกุล
โนราไม่เลิกไม่ล้มพี่เศร้ากลางรมยังอุดหนุน
อ๋อเอ้ยแล้วไม่เลิกลมปีเจ้ากลางลมแกยังอุดนุ่น
เป็นสียืนตอบว่าขอบคุณเล่าพี่เอ
อ๋อ่
ย
เอ้ยว่าโกบกุล
เป็นสีขอบคุณ
กบกุล
อันความการุณยังอุ่นหัวใจ
อ๋อ เอ้ยว่าโกบกุลความการุณอุ่นหัวใจ
แล้วแม่แลเลี้ยวยังเกี้ยวยังคองแม่นะ
อ๋อเอ้ยยังเกี่ยวคง
และโนยังเกี้ยวยังคอง
ยังคง
ไม่รู้มาลุงทองกันตะวันไห
อ๋อ
น
เอ้ยยังเกี่ยวกองไม่รู้มาลุ่งทองตะวันเนย
แล้วเห็นแม่ยังนางกวังไม่ไปสิตั้งใจพันนา ออกกับโนราไล่คน แล้วสิตั้งใจทำพันนา โนกับโนราไล่คน โอ้ โอ้แล้วว่า โอ้ ลักนาน้องนาง งามมาแล้วเจ้าลุงทองเอ้ย โอ้แม่ปันนาไปข้างออกคืนนี้ทำปันนาไปข้างออก ทำคลื่นลาลอกก้าวมาตอบฟังเอ่ย
เลตาปันนาข้างอกอกเลือนลาโลกมาตบวัง
คลื่นลาลอกก้าวมาตอบฟัง
น้องลาโลกมาตบวังนานุงเลือนลาโลกก็มาตบวังเลปันนาปันไปข้างอกทำคลื่นลาโลกก็มาตบวัง
ออกมาแม่เอ้ยที่จะทำมา
เลทำว่ามา
ไอ้ทำมาแน่ทำมา
มาทำมา
ล่วงคองกามา
ล่วงโคงก็มา
แล้วแม่แม่ก็กามา
แม่แม่ก็มา
กรรมการก็มา
โอตา
ไอ้เป็นสีก็มา
โอมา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 
มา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 ไอ้มานี่มานัง
มานาง
ไม่ต้องเอากาวี
โอตา
สีทำว่ามานัง
นั่นมานาง
ไอ้นางแล้วจะปั้น
ปั้นเลเจ้า
ปั้นเล่ปั้นเล
มาปั้นนา
จะทำว่าปั้นไป
โอว่าปั้นเปย
ไปเน่ไปกลาง
โน่มาเปยกลาง
ไอ้กลางเน่กะกลาง
โอ้ยนั่นกะคาง
กลางโนกลางออก
นั่นมากลางโอ
ไม่โรในออก
โนราลงวัน
ไอ้โนราลงวัน
ลงวันแล้วเว้ยลงวัน
ในข้างออกกับพี่เจ้าเสื้อดำ ปลานี้ทุกไม้ปลาอก ไม่ต้อง โอ้ตามหม้อคองในปลาออกกับพี่ล่วงคองโอ้ลงวัดจริง <laughs> ตาบานเราปลานูปลาออกเลยนี่ปลานูนะแม่นไหมแม่ เดี๋ยวหม้อคองไปดูแกลงกันแล้ว <laughs> แต่ว่าแกมาไก่ลงไม่แกแหลกเกณฑ์แกบวกเล็กบวกคูณลบคูณห้าอยู่ประจำนะหม้อนะหม้อดีเลยเนี่ย <laughs> หมอดี <laughs> หมอได้นะ อ๋อหมอแมนไม่ใช่ดีเอาแหละกันเติ้ลไม่เป็นหมอดีอะไรที่มาเล่เรา <laughs> โอ้ไม่ไก่ที่แถวได้นะ ก็เอาที่มอง ไอ้ก้างโหนก้างออก
นั่นข้างอก
ไอ้ทำคลื่นละลอก
อกเลือลาโล
ไอ้ที่มาทำทบ
โนมาตามาตบ
ไอ้ทบเน่ทบกว้างไอ้นั่นกว้างไอ้เน่กว้าง
อันนั้นกว้างอันนั้นกว้างอันนั้นมา
ไอ้นั่นมา เน่มา
นั่นมาโพมา
พอมา แม่มา
แม่มา
ซี่มา
ซี่มาอันนั้นนาง
เน่นาง แม่กะนาง
โอนาง
ซี่นางไอ้เน่ปัน
อันนั้นปันอันนั้นนา
ไอ้นั่นเน เน่ไป
โอเปยอันนั้นเปย
ไอ้นั่นไป เน่คาง
นั่นกา
โนก
โนโอก
คลื่นยก
เลือนโยก
ตบวังตบวังตบวังแม่บรรณาข้าง ก
กลางอก
ทำคลื่นละลอกไอ้นั่นตอบแน่กว้าง
ปันนาไปกลางอก คลื่นลาโลกตบกว้าง
คลื่นละลอกก็มาตอบกว้าง
น้องเออลาโลกตบกว้างเลนงนักคลื่นลาโลกเข้ามาตบกว้างโอปันนาปันไปกลางอกคลื่นลาโลกมาตบกว้าง
อ๋อว่าคลื่นมาคลื่นดังโอรักนะเจ้างามงามเอ้ย
ศูนย์โยงใหญ่ไฮคลาสแมงมุมพบกับความบันเทิงครบวงจรในรูปแบบเทป CD วิดีโอ VCD DVD และเลเซอร์ดิสจากทุกค่ายเพลงดัง เรารวบรวมเอาไว้ให้คุณเลือกสรรแล้ววันนี้ที่นครศรีธรรมราชหาดใหญ่ตรังและสุราษฎร์ธานี